สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ก็ เอาเชอรี่มาไว้ที่ป่านี่นะครับผมข้างสนามบินนะฮะ ให้อยู่นี่สักสามสักสี่ห้าคืนนะครับผม เพราะว่าควานจะต้องไปธุระนะครับผมไปขึ้นศาล ตามหมายเรียกนะครับผม ก็ต้องฝากไว้ ป่าครับเอาไว้บ้านไม่ได้นะครับผม เตรียมอาหารมาไว้ให้นะครับ แล้วให้ก็เอาน้ำเอาอะไรมาให้ก็ ติดต้นอ้อย สักสี่ห้าคืนนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับอย่าดื้อเด้อเชลีเอ้ยอยู่นี่ก่อนเด้อ สามสี่คืนสี่ห้าคืนนู่นเลยไป วันที่ยี่สิบแปดนู่น ก็ได้กลับ หรือยังไง คันถูเหลือบก็เยอะ เมื่อคืนก็ฝนนะครับผม ฝนตกพอได้เปียกนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนหรอก ก็ฝนตกเมื่อคืนเย็นสบายได้ถูต้นไม้ได้เล่นดินก็ นั่นแหละครับเป็นธรรมชาติแล้วนะครับผม อยู่ป่าก่อน ฝากเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ฝากลูกช้างฝากดูแลช้างเลยเด้อ ก็จะ มีร่มไม้ใหญ่อยู่นะครับ ก็จะโซ่ไปพันอะไรเนี่ย ฝากไว้นะครับดูฝากดูแลด้วยเด้อครับผม สี่ห้าวันที่ยี่ ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละที่ยี่สี่ก็บ่ายนี่เดินทางตอนบ่าย ฝาก บอกชาวบ้านที่ <coughs> มา อะไรหากินตอนกลางคืนก็ ฝากบอกพระอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ ระวังช้างด้วยด้วยครับในพื้นที่ อย่าไปเข้าใกล้นะครับ ได้ถูต้นไม้ก็ชื่นใจเลยเอ้า นะ บายบาย มีปากกาเมจิกบ่ เขียนไว้เนี่ย นะ เล่นไม้ถูไม้ ก็ได้แต่นี่ก็ดีแล้วแหละ ก็ ไม่นานเกินรอ อ่ะ ฝากด้วยเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ป่าเจ้าเขาโอ้ เป็นงาน สามเณรซิ่ง สามเณรห้ามมาใกล้ช้างเด้อ โอเคนะครับผม